จากกรณีนายสิริพจน์สุทธิพิบูลอายุ 35 ปี เจ้าของร้านเสริมสวยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากว่าสุนัขสีขาวเพศผู้พันธุ์ไทย ชื่อว่าเจ้าขาวที่เลี้ยงเอาไว้ใต้อาคารอำนวยพัฒนาอพาร์ตเมนต์ปากซอยรามคำแหง 60/2 ย่านหัวหมากกรุงเทพถูกนายอานนท์เมฆสันอายุ 35 ปี คนขายข้าวมันไก่นะคะใช้เหล็กแล้วก็มีดแทงสุนัขจนตายเหตุเกิดเมื่อกลางดึกวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา โดยมีการนำคลิปวิดีโอวงจรปิดมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสำหรับความคืบหน้าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาวันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวนายอานนท์เข้าพบ และก็เพื่อจะสอบปากคำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เบื้องต้นนายอานนท์ให้การรับสารภาพว่าตนเองมีอาชีพเปิดร้านขายข้าวมันไก่อยู่ข้างปั๊มเชลใกล้กับอพาร์ตเมนต์ที่เลี้ยงสุนัขไว้แล้วก็เมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้ว ลูกชายของตนอายุ 7 ปีนะคะก็ได้วิ่งเล่นในบริเวณดังกล่าวและถูกสุนัขตัวดังกล่าวที่ล่ามเอาไว้กัดเข้าที่แก้มก้นต้องพาไปรักษาฉีดยาและมีนายสิริพจน์มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แต่ตนเองก็ยังรู้สึกโมโหนะคะที่เจ้าของนั้นปล่อยให้สุนัขมากัดคนอื่นซึ่งนอกจากตนเองแล้วเจ้าของร้านตัดผมก็เคยถูกกัดด้วยนอกจากนี้สุนัขก็ยัง ไล่กัดรถที่ผ่านไปมาในซอยเป็นประจำจนต้องล่ามไว้ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุคืนนั้นตนเองกลับจากปิดร้านและรู้สึกเหนื่อยค่ะ
ซึ่งเมื่อเดินผ่านจุดดังกล่าวนะครับ ก็เห็นสุนัขเนี่ยถูกล่ามอยู่เลยนะครับ อยู่พอดีก็เลยเดินเข้าไป พบว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ใต้อาคารครับ จึงพูดคุยว่าสุนัขนั้นเคยกัดลูกตน ไม่ควรจะปล่อยเอาไว้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนดังกล่าวนะครับ ก็บอกว่าสุนัขตัวดังกล่าวนั้นไม่มีเจ้าของ ด้วยความที่ตนเองต้องการที่จะบันดาลโทสะอยู่แล้ว เนื่องจากสุนัขตัวนี้เคยกัดลูกชายตนนะครับ จึงไปหาท่อนเหล็กมาตีสุนัขจนชักครับ แต่สุนัขนั้นยังไม่ตาย จึงได้ไปเอามีดมาฟันซ้ำนะครับ มีดซามูไรเลยแบบยาวๆนะครับ มาฟันซ้ำแล้วก็เอาศพไปทิ้งครับ ทั้งนี้พอมาทราบว่าถูกแจ้งความเอาผิดก็เข้ามาให้ปากคำอย่างไรก็ตามนะครับ ตนก็ได้แจ้งความเอาผิดกับนายสิริพจน์ด้วย เพราะว่าเป็นเจ้าของสุนัข แล้วก็มีการปล่อยให้สุนัขของเขาเนี่ยมาไล่กัดคนอื่นนะครับ ก็แจ้งความเจ้าของสุนัขด้วย
แต่ว่าดูแล้วเป็นพฤติกรรมที่โหดร้ายเกินไปนะคะ
ครับ
ซึ่งทางด้านของนายณัชวินอ่อนละไมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะก็เล่าว่าตนเองกับเจ้าขาวนั้นผูกพันกันมากเพราะว่าเป็นสุนัขที่น่ารักขี้เล่นแล้วก็วันเกิดเหตุนายอานนท์ก็เข็นรถขายข้าวมันไก่เดินปลีเข้ามาหาตนเองนะคะพร้อมกับเหล็กที่ถือไว้กับมือโดยถามว่าถ้าจะฆ่าสุนัขตัวนี้เนี่ยได้หรือไม่นะคะตนบอกว่าพี่ก็มีครอบครัวถ้าไม่กลัวบาปหรือว่ากลัวกฎหมายก็ทำไป จากนั้นนายอานนท์ก็ใช้เหล็กตีเจ้าขาวนะคะ ตนก็รู้สึกกลัวได้แต่หยิบโต๊ะเก้าอี้ที่วางระเกะระกะที่ขวางหน้ากล้องวงจรปิดออกนะคะ ให้กล้องนั้นสามารถถ่ายให้ชัดที่สุด แหมพี่ <laughs> รปภ.คะช่วยหรือห้ามปรามสักนิดก็ได้นะ
เออจริงๆบอกว่าโอ้ยอย่าไปทำมันเลยสงสารมันเถอะอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
โอ้ อ๋อแต่ใช่หรือไม่ต้องถึงตายนะเขาบอกว่า
อืม
ความที่กลัวนะก็สารภาพนะคะ คุณรปภ.เนี่ยบอกว่าความที่ตนเองนั้นกลัว ก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วยเจ้าขาวโอ้โหได้แต่ยืนดูนะคะ จากนั้นนายอานนท์ก็ไปหยิบมีดโอ้ไปหยิบมีดมาอีกนะคะ ใช้เหล็กตีไม่พอค่ะ ไปหยิบมีดมาแทงที่หัวเจ้าขาว ตนเองก็วิ่งขึ้นไปเรียกแฟนให้ลงมาช่วยพี่คะรู้สึกช้าไปหน่อยไหมนะ แต่เจ้าขาวก็ตายแล้วนะคะ ตนเองก็รู้สึกเสียใจที่ช่วยเจ้าขาวไม่ได้ แล้วก็รู้สึกกลัวกับเหตุการณ์ดังกล่าว